สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น วันนี้เป็น special นะครับ ก็อยู่กับเรา 2 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
โค้ชรักทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับ ก็มาดูหัวข้อที่น่าสนใจของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็สืบเนื่องมาจากเทปเมื่อวานนะ วันนี้เนี่ยจะเป็น part ที่ 2 นะครับ เกี่ยวกับ 8 แข้งที่น่าจับตามองของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็อย่างที่เราทราบกันครับว่า UCL เนี่ยเขาจะแบ่งเตะเป็น 2 สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาอีก 4 คนที่สื่อเนี่ยเขาหยิบยกขึ้นมา ก็ต้องบอกทุกคนว่ามันไม่ได้ครบทุกทีมนะครับ เราเนี่ยเอามาเฉพาะ 8 คนที่สื่อเนี่ยเขานำเสนอข้อมูลนะอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นจริงๆนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดอีก 4 คนที่เหลือหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราได้ทำ4คนแรกไปแล้วนะครับ ก็ใครยังไม่ได้ดู EP 1เนี่ยลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปว่าวันนี้จะมีใครบ้าง
ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับนี่นะครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
โคตรใหม่เลยวันนี้
ยอด
พูดว่าอะไรดี
พูดว่า UCL
UCL
<laughs> ปีเตอร์โบสไม่อยู่ไม่มีคนเตรียมให้นะ
ไม่รู้ว่าโบ๊ทพูดว่าอะไร
นะครับ แล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับ กับสินเชื่อเงินด่วนนะครับ Express Loan ครับ ก็สมัครง่ายเอกสารน้อย บัตรประชาชนใบเดียว เงินเดือน 15,000 บาทก็กู้ได้นะครับ ติดต่อที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าจะสมัครง่ายๆครับ ผ่านแอป K Plus ก็ได้ครับ โอเคครับ มาเริ่มต้นกันนะครับ
มา
วันนี้เป็นอีก 4 คนนะที่สื่อบอกว่าจับตามองให้ดีครับใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย นักเตะเหล่านี้นี่แหละจะเป็นนักเตะที่เป็นกำลังสำคัญของสโมสรนั้นๆนะครับในการพาทีมเนี่ย
ครับ
เอาชนะคู่แข่งแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป คนแรกครับคือมานูเอล โลคาเตลลี่ครับมิดฟิลด์จากยูเวนตุสนะครับข้อมูลมาจาก The Athletic UK ครับเขาบอกว่าหลังจากใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับทีมนะนับตั้งแต่ย้ายมาจากซาซูโอโลตอนนี้โลคาเตลลี่ครับกลายเป็นกองกลางที่มีความสำคัญที่สุดของยูเวนตุสแล้วบทบาทที่เขาได้รับมอบหมายจากแม็กซ์อเลกรีนะครับนั่นก็คือการเล่นเป็นเหมือนกับ playmaker คอยสร้างสรรค์เกมกำหนดจังหวะการครองบอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการผ่านบอลเข้าสู่พื้นที่ของฝั่งตรงข้ามสถิติครับมีจาก StatBomb นะเขาแสดงให้เห็นครับว่าโลคาเตลลี่เนี่ยมี การจ่ายบอลครับเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายเนี่ยเฉลี่ย 5.4 ครั้งต่อเกม ซึ่งถือว่าเป็นอันดับต้นๆของเกาโชเซเรียอาส่วนในภาพนี้นะครับก็ไม่ใช่แค่เรื่องของเกมรุกอย่างเดียวครับโลคาเตลลี่เนี่ยยังมีส่วนช่วยทีมครับในการเล่นเกมรับด้วย จะสังเกตนะครับภาพจาก The Athletic เนี่ยแสดงให้เห็นนะarea ครับพื้นที่ทั่วทั้งสนามเลยที่โลคาเตลลี่เนี่ยมีส่วนกับทีม จะสังเกตว่าเขาไปแทบจะทุกโซนเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนของคู่แข่งเนี่ยมันก็จะเข้มหน่อย เพราะว่าเขาก็จะมีส่วนกับเกมรุกซะส่วนใหญ่นะครับแต่เกมรับเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งนะ stat ตัวนี้ครับก็สังเกตว่าโลคาเตลลี่ครับจะมีส่วน กับทั้งการเข้าปะทะการตัดหรือการบล็อกบอลการเอาบอลกลับมาครอบครองแล้วก็การสกัดบอลนะคือทำหน้าที่ทุกอย่างในเรื่องของเกมรับด้วยทีเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถเรามาดูภาพนี้กันนะครับโลคาเตลลี่เนี่ยยังมีความโดดเด่นครับจะเห็นกราฟที่ พุ่งสูงสุดเลยก็คือการ dribbling นะการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งในแบบ1ต่อ1อันนี้เขาก็ทำได้ดีมากๆเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้นะครับนอกเหนือจากนั้นครับการใช้ศีรษะคือหรือว่าการดวลลูกกลางอากาศนะด้วยรูปร่างที่ก็ค่อนข้างสูงใหญ่ครับสมส่วนนะทำให้จุดเด่นตรงเรื่องของการสกัดหรือการหม่งตั้งให้กับเพื่อน เวลาเปิดบอลเข้าไปพื้นที่กลางอากาศเนี่ยเขาก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันจะเห็นนะครับว่า Open Play Header นะหรือว่า
อืม
Set Play Header เนี่ยเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวจะมีจุดหนึ่งที่น้อยกว่าเพื่อนก็คือการเข้าปะทะหรือว่าการ
อืม โอ้โฮ
tackling นะครับตรงนี้อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ก็ถือว่าทำได้ในบทบาทของการเป็นมิดฟิลด์นะครับด้วยสถิติต่างๆที่ค่อนข้างเด่นครับทำให้โลคาเตลลี่ครับถูกจับตามองในฐานะมิดฟิลด์ที่น่าจะช่วยให้ยูเวนตุสเนี่ยผ่านเข้าไปสู่รอบลึกๆของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นั่นเองครับ
อืม อารอบนี้ยูเว่ก็เจอเบียร์เรอัลเนาะ อืม ซึ่งโอ้โฮโลคาเทลลี่เมื่อเราเปิดสถิติดูเปิดดู สิ่งที่สื่อเขาวิเคราะห์ให้ฟังผมว่าเราเห็นภาพนะว่าทำไมแบบ หลายๆคนถึงกับต้องระเห็จออกไป ด้วยความครบเครื่องด้วยฟอร์มของโลคาเทลลี่ที่ครบเครื่องมากอะเราลองเทียบกับแรมซี่อย่างเงี้ย
ใช่
ที่ก็ต้อง ย้ายออกไปหรือจะเป็นอย่าง ล่าสุดนี้ก็มีเบนทันคูใช่ไหมที่มาสเปอร์เนี่ยเพราะว่าด้วยฟอร์มของคนนี้แหละที่ซื้อมาแล้วใช้งานได้จริงๆอ่ะ เห็นภาพเลยแล้วโดยเฉพาะยิ่งผมว่าเขาเป็นกลางรับที่เล่นได้ครบเครื่องอ่ะ การเลี้ยงกินตัวอย่างที่สถิติบอกการ ผ่านบอลขึ้นหน้าก็ทำได้ดีเกมรับก็พอทำได้คือมัน มันอาจจะเป็น key สำคัญในแดนกลางในการเจอเบียร์เราเลย
อืม ใช่ นะครับโดดเด่นมากนะในฤดูกาลนี้พอเขาปรับตัวได้ นะผมก็คือตอนแรกๆมาอาจจะเจอปัญหาบ้างคือเขาเล่นดีกับทีมชาติอิตาลี
ใช่
ในศึกยูโรครั้งที่ผ่านมาก็เลยทำให้ยูเว่เนี่ยจริงๆแย่งกับหลายทีมเลยนะตอนนั้นมีอาร์เซนอลด้วยที่เหมือนกับยื่นข้อเสนอไปแต่ว่าท้ายที่สุดก็เป็นยูเว่นะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าในรอบน็อกเอาท์เนี่ยเขาจะทำได้ดีขนาดไหนครับผม
ครับ มาดูกันที่คนที่2ครับสำหรับวันนี้นะในเทปที่2เนี่ยก็คือจะเป็นเซบาสเตียนอันแล นะฮะเป็นกองหน้าที่ผมว่าหลายคนที่ติดตามพรีเมียร์ลีกคุ้นชื่อแต่อาจจะงงว่าเฮ้ย
อืม อืม
ติดโผเป็นผู้เล่นน่าจับตามองได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังนะครับอาแจกเนี่ยเป็น1ใน3ทีมร่วมกับลิเวอร์พูลแล้วก็บาเยิร์นที่ในรอบแบ่งกลุ่มชนะรวด แล้วก็อาแจกเนี่ยยิงไป20ประตูด้วยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยซึ่งครึ่งหนึ่งใน20ประตูที่อาแจกยิงมาจากคนที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ยนะครับอันแลนะอันแลหรือฮันแลนะครับแล้วแต่จะเรียกนะ
อืม อืม
ดาวยิงวัย27ปีเนี่ยย้ายมาจากเวสต์แฮมเมื่อเดือนมกราคมปี 2021 และตอนนี้เล่นเหมือนคนละคนกับที่เล่นกับเวสต์แฮมเลยนะครับล้างดาวซันโวในลีกฮอลแลนด์ด้วย16ประตูกับ6แอสซิสต์จาก19นัดโอ้โหโหดจริงๆส่วน UCL รอบแบ่งกลุ่มอย่างที่บอก10ประตู2แอสซิสต์
อืม ครับ
นะฮะเราลองมาดูสถิติกันหน่อยเราจะมีกราฟิกขึ้นให้อีกตัวหนึ่งฮะเราจะเห็นภาพว่าอันนี้เป็นการยิงประตูในรอบ10รอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคือยิงมากกว่าเลวานดอฟสกี้ครับ ยิงมากกว่าเอ็นคุนคูยิงมากกว่าโมซาร่ายิงมากกว่า
อืม
เลรอยซาเน่มากกว่าโรนัลโดมากกว่ามาเลสมากกว่าเมสซี่มากกว่าเบนเซม่ามากกว่าตัวดังๆที่เรารู้จักอีกนะ10 ประตูแล้วที่สำคัญถ้าดูตรงค่า
อืม
XG ก็สำคัญเหมือนกัน XG ก็คือค่าโอกาสยิงที่คาดว่าน่าจะเป็นประตูเนี่ย มี
ครับ
7.7 นี่ก็เยอะที่สุด การหาโอกาสยิงที่แบบใกล้เคียงเป็นประตูเยอะที่สุด
อืม
7.7 แล้วก็ยิงได้ถึง 10 เนี่ยแสดงว่ามีอีก2ลูกกว่าๆที่เขาก็ยิงลูกยากได้ด้วยแสดงว่าเรื่องความคมเนี่ยไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมฮะ
อืม ครับผม
นอกจากนี้ถ้าเรามาลงลึกกันหน่อยนะฮะก็ตอนนี้เนี่ย รอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมา6นัดเขายิงได้ทั้ง6นัดเลยนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เล่น
อืม
ที่ทำได้ต่อจากโรนัลโดที่เคยทำได้เมื่อปี 2017-2018 มีไม่กี่คนนะที่ยิงได้6นัดในรอบแบ่งกลุ่มเลยแล้วก็ อันแลเนี่ยหรือฮันแลเนี่ยหลายๆคนก็เห็นแล้วล่ะว่ารูปร่างเขาสูงใหญ่190จบสกอร์อันตรายนะครับแล้วก็9จาก10ประตูที่เขายิงได้ใน UCL เนี่ยปีนี้เนี่ยมาจากลูก Open Play นะ แล้วก็เป็นการยิงในระยะที่น้อยกว่า12หลาคือเป็นตัวจบในกรอบจริงๆแล้วก็ไม่ได้ว่ายิงจุดโทษด้วยนะเป็นการยิงแบบ
อืม
Open Play อ่ะเป็นการเข้าทำจริงๆถือว่าน่ากลัวฮะแล้วถึงตอนนี้เนี่ยอันแลสามารถมองไปถึงการทำลายสถิติได้เลยนะครับ มีสถิติยิงสูงสุดในรายการแชมเปี้ยนลีกก็คือ 17 ประตูของโรนัลโด ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเขาเข้าไปลึกกว่านี้ลึกกว่านี้แล้วยิงได้เกิน 17 เนี่ย นี่คือการสร้างประวัติศาสตร์เลยนะ ต้องรอดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า นะ
คือตอนนี้ขาดตามหลังสถิติของโรนัลโดอยู่7 ประตู
แล้ว ใช่ แล้วโอกาสเข้ารอบก็มีนะ เพราะว่าว่ากันตามตรงเจอเบนฟิก้ามันสูสีไง ไม่ได้ว่าเป็นรองอ่ะ ผมว่าสู้กันสนุกเลยอ่ะ
ถูก ใช่คือหลายคนเนี่ยนะพอพูดถึงอันแลแล้วจะแบบเอ๊ะเอ้ยโหฟอร์มดีขนาดนี้เลยเหรอแต่ถ้าไปนั่งดูฟอร์มของเขากับ Ajax ส่วนหนึ่งอ่ะผมว่าแนวรุก Ajax ปีนี้โอ้โหน่ากลัวด้วยนะคือถ้าคุณไปดูสถิติการยิงประตูของพวกเขาเนี่ยในลีกเนี่ยคือยิงคู่แข่งแบบยับเยินแทบจะทุกนัดเลยนะครับแล้วก็มันก็สืบเนื่องจากใน UCL แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอบทพิสูจน์ก่อนเพราะว่าในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยโอเคว่าเขาทำได้ดีแต่ว่าคู่แข่งร่วมกลุ่มของ Ajax คือก็ยังไม่ใช่ทีมที่แข็งมากขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องดูในรอบต่อๆไปก่อนว่าถ้าพวกเขายังรักษาระดับของตัวเองได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวแล้วก็อันแรกก็มีลุ้นการทำลายสถิติเลยด้วยนะครับนี่ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมนะผมยังจำได้ฤดูกาลก่อนเนี่ยเขาย้ายมาในตลาดหน้าหนาวใช่ไหมครับแล้วปรากฏว่า
ครับ อืม
Ajax จะลงทะเบียนเขาในฟุตบอลยุโรปลืมส่งเอกสารไปให้กับทางยูฟ่าครับสุดท้ายนักเตะลงเล่นในยุโรปไม่ได้
เออ
นะ เพิ่งจะมาฟอร์มดีในปีนี้นะครับก็บางคนแปลกเหมือนกันอยู่อีกทีมนึงเล่นไม่ได้แต่พอย้ายทีมเนี่ยโอ้โหเปรี้ยงป้างซะอย่างนั้น
สงสัย อ่า นะบางทีมันอาจจะเป็นที่ระบบเป็นที่อะไรด้วยบางที ถ้าย้อนกลับไปก็คือเขาอาจจะไม่ได้เหมาะกับบอลสไตล์เวสต์แฮมตั้งแต่แรกแล้วก็ได้
เป็นไปได้
แต่พอไปอยู่อาแจ็กซ์ผมว่าเกมลุกอะไรต่างๆมันเอื้อที่จะปั้นให้เขาได้ยิงประตูแล้วเขาเป็นกองหน้าตัวจบอยู่แล้ว
ถูกต้องนะครับ มาดูคนต่อมาครับจากแนวรุกนี่โอ้โหเราถอยล่นมาดูแนวรับกันบ้างนะครับก็คือเดนเซลดุมฟรีสนะหรือว่าใครจะเรียกว่าดุมฟรายส์ก็ได้นะครับเป็นกำลังสำคัญครับของอินเตอร์มิลานในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวานับตั้งแต่ย้ายมาจาก PSV ไอโฮเฟนเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแล้วก็เข้ามาแทนอัชราฟฮาคิมีนะครับที่ย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะแล้วก็ถือว่าผลงานเนี่ยอยู่ในระดับท็อปนะครับ7ประตูกับ8แอสซิสต์
อันนั้นคือฮาคิมี่เมื่อปีที่แล้วไง
ช่วงตอนต้นซีซั่น อ่ะใช่เข้ามาทดแทนคือตอนแรกเนี่ยคนคาดเดาว่าการที่อินเตอร์สูญเสียฮาคิมี่ไปที่โอ้โหทำผลงานเอาไว้ยอดเยี่ยมขนาดนี้เนี่ยจะเจอกับช่องว่างหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าพอดูมฟรีสเข้ามาเนี่ยก็สามารถเติมเต็มตรงส่วนนั้นได้นะครับ
อันนั้น
ช่วงต้นซีซั่นเจ้าตัวถือว่าปรับตัวได้ค่อนข้างช้าเพิ่งจะมาฟอร์มดีในช่วงประมาณ 2-3 สัปดาห์นี้นะครับก็แย่งตำแหน่งจากมาเตโอดาเมียนอย่างเมามันเลยแล้วก็เริ่มซึมซับกับการเล่นแผนหลัง3ครับของซิโมเน่อินซากินะตอนนี้เขาทำไป3ประตูกับ2แอสซิสต์นะกับตำแหน่งวิงแบ็กนี่ก็ถือว่าไม่ได้น้อยเลยนะครับเราเนี่ยทุกคนเคยเห็นฟอร์มสุดยอดของดวงฟรีสในฟุตบอลยูโร 2020 กับทีมชาติฮอลแลนด์มาแล้วครับเจ้าตัวก็เติมเกมบุกได้อย่างสนุกเลยส่วนสูง 188 เซนติเมตรถือว่าเป็นแบ็คที่รูปร่างค่อนข้างสูงใหญ่ทำให้ลูกกลางอากาศเนี่ยก็เก็บได้หมดนะครับแท็กติกของอิซากิเนี่ยก็ชอบให้วิงแบ็ก2ฝั่งเล่นเชื่อมกันอย่างเช่นตัวอย่างครับในเกมล่าสุดนะเจอกับมิลานอีวานเปริซิตครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเปิดบอลไปเสาไกลเลยนะครับให้ดุมฟรีสที่ยืนตรงฝั่งขวา โดยมีเอดินเชโก้เนี่ยดึงตัวประกบให้ก็ทำให้ดุมฟรีสได้ดวลกับเตโอแอคนองเดสแบบ1-1แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเจ้าตัวเนี่ยลูกกลางอากาศแต่ทำได้ดีอยู่แล้วครับแม้ว่าลูกนี้จะไม่เป็นประตูนะแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดของเขานะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูค่าพลังเต็ม 99 นะจาก stat ของ The Athletic UK เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า มง Open Play เนี่ย ได้มากถึง 81 เลยนะเนี่ยดูภาพนี้ นะครับอันนี้คือเรตติ้งนะก็คือค่าพลังสมมติเราเปรียบเทียบกับในเกมเนี่ยค่าพลังเต็ม 99 ลูกการโหม่งนะครับเขาได้ไปถึง 81 เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของการเข้าปะทะนะ 81 เท่ากันนี่ก็ถือว่าเป็น 2 จุดเด่นสำคัญของเขาเลย นะครับ
อืม
ดังนั้น ฝั่งซ้ายนะอินเตอร์เนี่ยจะเจอกับลิเวอร์พูลไหมเขาแดก
ใช่ครับ ฝั่งซ้ายก็ต้องเป็นโรเบอร์สัน
นะก็ โรเบอร์สันนะใช่ต้องดวลกันโดยตรง
ก็ ต้องระวังลู กตรงนี้ให้ดีแบบโยนอาจจะโยนสมมติว่าถ้าอินเตอร์ได้บุกในช่วงใดช่วงหนึ่งของเกมเนี่ย แล้วโยนขึ้นมาเสาสองอย่างเงี้ยแล้วให้ ดุมฟรีมาแบบ มาดวลกับล็อบโบเนี่ยส่วนสูงเสียเปรียบต่างกัน10เซนอะล็อบโบเนี่ย178แต่ส่วน
อ่า
ดุมฟรีเนี่ย188นี่ต้องระวังให้ดี
อาจจะต้องระวังตรงส่วนนี้นะครับก็ ตอนแรกที่ เขาอยู่กับ PSV เนี่ยตอนนั้นเราก็สงสัยนะว่า ทำไมไม่มีข่าวย้ายทีมสักทีนะเพราะว่าได้ยินชื่อมานานมากๆนะครับก็สุดท้ายเนี่ยเป็นอินเตอร์ที่ได้ตัวไปนะคือ เรื่องของความเร็วเรื่องของ speed เนี่ยเขาดีอยู่แล้วนะจะสังเกตเห็นนะครับว่าบทความของ
ใช่
The Athletic ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ speed เรื่องของความเร็วเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานของตำแหน่งผู้เล่นแบ็คอยู่แล้วอะนะซึ่งตรงจุดเนี้ยดุมฟรีก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเขาใส่เพิ่มในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับลูกกลางอากาศซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันเป็นการเพิ่ม
ใช่
option ให้กับผู้เล่นตำแหน่งแบ็คนะเนื่องจาก ภาพที่เราคุ้นชินเนี่ยผู้เล่นที่เล่นตำแหน่งเนี้ยมักจะแบบตัวกระทัดรัดหน่อยไม่ได้แบบตัวสูงใหญ่ขนาดนั้นทำให้ลูกกลางอากาศก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นหรือว่าเสียเปรียบคู่แข่งแต่การที่เขาสูงถึง188เซนผมว่าอันเนี้ยมันก็เลยทำให้เขาเพิ่ม ความอันตรายให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ
นะ ผมว่าทุกคนเห็นภาพครับว่าเป็นแบ็ค ตัวที่ชอบเติมขึ้นไปมีส่วนร่วมกับการทำประตูด้านบนอ่ะอันนี้ต้องระวังครับสำหรับลิเวอร์พูล
อืม
ส่วนคนสุดท้ายแน่นอนก็ต้องพูดถึงนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลครับสื่ออย่าง Athletic UK ก็ยกคนนี้มาเป็นคนสุดท้ายเลยก็คือหลุยส์ดิอาซนั่นเองนะฮะ กับการที่ตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่2นะบางคนที่ตกรอบไปแล้วมักจะไม่ได้โอกาสที่2แต่ดิอาซได้เพราะว่าย้ายทีมครับ ปอโต้เนี่ยตอนอยู่กับปอโต้ครับเขาก็อยู่กลุ่มเดียวกับลิเวอร์พูลนี่แหละแล้วก็ตกรอบไปนะแต่แม้ว่าตอนอยู่กับปอโต้จะตกรอบนะแต่เขาคือผู้เล่นที่
อืม
สื่อใช้คำว่าโดดเด่นที่สุดในปอโต้เลยตอนนี้เนี่ยเขาจะได้พิสูจน์ตัวเองต่อกับลิเวอร์พูลในรอบ
อืม
16 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปแล้วล่ะนะครับดิอาร์สเนี่ยสร้างชื่อเสียงมาตั้งแต่โคปาอเมริกาแล้วเราทุกคนน่าจะเห็นกันนะฮะในเมื่อกลางปี 2021 ผลงานเนี่ยเป็นดาวซัลโวร่วมกับเมสซี่อันนี้คือแจ้งเกิดเลยนะฮะแล้วเจ้าตัวก็มาสานต่อฟอร์มดีกับปอร์โต้ในครึ่งซีซั่นแรกของซีซั่นนี้ด้วยสถิติเนี่ย
อืม
ค่ายิงเฉลี่ยนะครับ 0.85 ลูกต่อเกมตอนอยู่ในลีกโปรตุเกสในปีนี้ แล้วเป็นการยิงโดยที่ไม่มีจุดโทษด้วยครับเขาไม่ใช่มือสังหารดังนั้นเป็น14 ลูกที่เขายิงได้ในลีกเนี่ยมันคือการยิงโดยที่ ยิง open play ทั้งหมดอ่ะมัน คือบางคนเขาอาจจะมีลูกจุดโทษผสมไงแต่ดีอาร์ตไม่มีฮะอันนี้คือข้อที่เป็นข้อจุดเด่นเลยนะฮะว่าทำประตูเก่งแล้วก็
อืม
เขาเล่นระบบ 4-4-2 กับปอร์โต้มาแล้วมาเล่น 4-3-3 กับลิเวอร์พูลตอนนี้ก็กำลังปรับตัวอยู่เหมือนกันดีอาร์ตเนี่ยมีลุ้นที่จะได้ลงเล่นนะไม่ว่าจะเลกใดเลกหนึ่งในเกมที่เจอกับ อินเตอร์เนี่ยอาจจะได้ลงเล่นตัวจริงสักนัดหรือเปล่าต้องมารอดูแต่ว่าเขาเองมีชื่อแน่นอนไม่ได้ติดคัพไทหลายคน อาจจะยังไปติดกฎเก่าๆเมื่อหลายปีก่อนว่าเฮ้ยเคยเล่นในรอบแบ่งกลุ่มกับทีมอื่นมาก่อนรอบ 16 เล่นไม่ได้แต่ตอนนี้เขาเอากฎนั้นออกไปแล้วสามารถเล่นได้เขาเองมีประสบการณ์ใน UCL มาก่อนแล้วก็เคยได้สัมผัสบรรยากาศสุดขลังในแอนฟิลด์มาแล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมาเล่นในฐานะนักเตะปอร์โต้นะแต่ครั้งนี้ เขาจะได้เล่นนัดนึง อาจจะได้เล่นนัดนึงแน่ๆคือในแอนฟิลด์ที่จะได้เล่นในฐานะเป็นเจ้าบ้านมีแฟนบอลหนุนหลังครับอันนี้ก็รอดูกันครับว่าเป็นยังไงฮะ
อืม อืมเปลี่ยนอารมณ์นะจากปอร์โต้นี่มาอยู่ลิเวอร์พูลนี่อย่างแรกเลยนะความกดดันที่ค่อนข้างแตกต่างกันอันนี้นักเตะก็ต้องแบกรับให้ได้ด้วยแต่ว่าเราได้เห็นไปแล้วนะการลงสนาม ลงไปกี่นัดละ2นัดแล้วใช่ไหมแรก
2เกมมีนัดแรก30นาทีแล้วก็นัดที่2 90นาทีเต็ม
นะครับก็น่าจะได้ปรับตัวพอสมควรแล้วแหละนะครับแต่ว่ากับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันว่า นักเตะต้อง เข้าใจในเกมมากกว่านี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมว่าอย่างดิอาซอ่ะมันไม่น่าห่วงตรงที่ตำแหน่งปีกอ่ะมันก็ตั้งหน้าตั้งตาเล่นของตัวเองอ่ะคือบางทีแค่คุณพาบอลไปข้างหน้าหรือว่าคุณจบสกอร์ได้เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย
อืม
ในรอบนี้เนี่ยคู่แข่งอย่างอินเตอร์มิลานถ้าวัดกันฟอร์มโดยตรงโอเคว่าอินเตอร์ทำได้ดีในเกาโชเซลาแต่ว่าการมาเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลก็ยังดูเป็นต่อนะซึ่งตรงจุดนี้มันก็จะช่วยทำให้ดิอาซ ได้ช่วยเรียกความมั่นใจด้วยสมมติว่าถ้าชนะอินเตอร์แล้วผ่านเข้ารอบต่อไปเนี่ยเขาอาจจะทำได้ดี นะครับ
ใช่
พอยังมีเวลาอยู่
แล้วก็พอพูดถึงว่าที่เขาคัดมาให้เนี่ยเป็นดีอาร์สกับเดนเซลดุมฟรีเนี่ยอาจจะดวลกันด้วยนะเพราะว่า ใช่ไหมถ้าผมมองใช่เพราะว่า ดุมฟรีคือทางขวาของอินเตอร์ขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอกับ ด้านซ้ายซึ่งเป็นปีกซ้ายไงก็คือปีกซ้ายของลิเวอร์พูลคือดีอาร์ถ้าดีอาร์ได้ลงเล่นนะ ก็อาจจะมีช็อตในเกมที่เราอาจจะได้เห็นสองคนนี้ดวลกันด้วยซ้ำ
ต้องเจอกัน ใช่ นะครับอ่ะโอเคครับนี่ก็คืออีก4คนครับที่น่าจับตามองในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับก็ติดตามกันได้ว่าใครจะโชว์ฟอร์มแจ่มบ้างนะครับก่อนจากกันครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบหนึ่งครับนี่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับ ฝากสินเชื่อ Express Loan นะครับก็สมัครง่ายเอกสารน้อยครับไม่ต้องมีคนค้ำประกันเงินเดือน 15,000 บาทก็กู้ได้นะครับติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาครับหรือว่าจะสมัครในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้เช่นเดียวกันครับ โอเคนะครับนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด
ครับผม
Subscribe ให้กับพวกเรากันเหมือนเดิมด้วยแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ